สวัสดีค่ะ ดุเดือดมาก รวยมากแม่ เผยตัวเลขประมูล Lisa photobook คลิปนี้มาส่องความเคลื่อนไหวการประมูลจากบ้าน Liliteam เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2021 ซึ่งได้เปิดประมูล photobook ลิซ่าเวอร์ชันแรกที่ปล่อยออกมาในวันเกิดปี 2020 ของน้องเอง ได้รับสปอนเซอร์จากคุณ TangerinePARK1 จากคลิปประมูลดังกล่าวได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากแฟนๆ ผู้ประมูลทั้งหมดคือคนไทยที่เป็นหม่ามี้ของน้อง บอกเลยว่าคึกคักกันสุดๆ ใช้เวลาเปิดประมูลเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน โดยยอดไปจบอยู่ที่ 132,700 บาท รายได้ทั้งหมดจะถูกนำไปใช้ในโปรเจกต์ Lisa SoLo ทั้งหมด โดยแบ่งครึ่งหนึ่งไปกับโปรเจกต์ที่อเมริกา และอีกครึ่งหนึ่งจะอยู่กับโปรเจกต์ของ Liliteam ยอด bid 132,700 บาท นับว่าเป็นตัวเลขสูงสุดที่ Liliteam เคยเปิดประมูลมา โดยสถิติครั้งก่อนทำไว้ที่ 120,000 บาท และนี่ค่ะก็เป็น photobook สวยๆที่นำมาประมูลอัปเดตจากบ้าน Liliteam ในขณะเดียวกันหมามีที่ประมูลแพ้ยังได้ donate สมทบเฉยๆ 30,000 กว่าบาทเลยทีเดียว ปังมากแม่ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ